สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรากลับมาเกม onmyoji arena นะใน part ที่ 37 นะครับ วันนี้นะครับผมมีคน request เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมเล่นตัวละครยูกิอนนะนะครับ จริงๆก็มีคนที่ request เข้ามาอีกคนนึงนะครับนะเขาอยากให้เราเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า คามิไมไม่ก็อาราคาวะนะ ผมยังไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรนะคามิไมนี่ตัวไหนเอ่ยคามิไมเดี๋ยวหาใน Google ดีกว่า อ๋อ คามิไมคือน้องกระดาษเหรอใช่ไหมน้องกระดาษน้องกระดาษน้องกระดาษ นี่ไงตัวนี้นะครับคามิไมกับตัวละครที่มีชื่อว่า อาราคาวะใช่ไหมอาราคาวะคือใครเอ่ย นี่อาราคาวะนะครับนะน้องเขาบอกว่าจะเล่นตัวไหนก็ได้แล้วแต่นะครับเขาบอกว่าคามิไมไม่ก็อาราคาวะก็ได้นะครับนะเดี๋ยวอันนี้จะลองดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่าจะเล่นตัวไหนนะครับนะแต่ว่ามีอีกหนึ่งประเด็นครับก็คือ มีน้องเขาบอกว่าจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับที่มีชื่อว่านินเมจูนะครับเป็นแท้งซามูไรนะครับนะเป็นแท้งสาย fighter อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะเข้ามาในวันที่ 14 เดือน 4 ใช่ไหมก็อีกนิดเดียวเองดิเดี๋ยวก็จะเข้ามาแล้วนะครับโอเคตานี้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นในส่วนของยูกิอนนะก่อนละกันนะครับนะตามสัญญานะครับตามลำดับแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นตัวใหม่ก่อนนะครับแต่ว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยอาจจะมาเร็วนิดนึงนะอาจจะมาวันอังคารไม่ก็เสาร์หน้าเลยนะครับนะอันนี้ก็รอดูกันได้เลยนะครับผมโอเคในส่วนของอีกเรื่องนึง <laughs> จะพูดอีกเรื่องนึงคือมีคนที่แบบว่าเขาเรียกไงอยาก add ผมมานะครับแล้วก็อยากจะเล่นด้วยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้เข้ามาเล่นเกมโทรศัพท์บ่อยนะครับนะอาจจะมาเล่นในช่วงที่แบบว่าว่างจริงๆหรือว่ามาเล่นในช่วงที่อัดเท่านั้นนะครับนะอันนี้ใครที่ add เข้ามาแล้วแบบว่าอยากเล่นด้วยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเวลาว่างของคุณอาจจะไม่ใช่เวลาว่างของผมก็ได้นะฮะอันนี้ก็อยากให้เข้าใจกันนิดนึงเนาะนะฮะเห็นมีคน add กันมาเยอะเลยนะครับแล้วก็เห็นมีคอมเมนต์ล่าสุดบอกว่าพี่ไม่มา on เลยอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอยากให้เข้าใจกันนิดนึงเนาะ <laughs> อยากให้เข้าใจกันนิดนึงนะผมก็ไม่ได้ทำแค่ช่อง YouTube อย่างเดียวแล้วผมก็ทำการ์ตูนทำอะไรในเพจด้วยนะครับนะเวลาตัดอะไรหลายๆอย่างมันก็เยอะนิดนึงนะอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะผมทำคนเดียวหมดเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกไงช่วงนี้ผมก็วุ่นๆเนาะมันก็มีเรื่องวุ่นวายยุ่งๆเยอะนะฮะนะก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับอยากให้เข้าใจนิดนึงอยากให้เข้าใจนิดนึงนะฮะนี่ก็จะมาพูดแค่นี้แหละนะครับนะขอบคุณมากๆนะฮะเดี๋ยวผมจะ แปะอันนี้ไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวผมจะแปะช่วงข้ามไว้ให้แล้วกันนะฮะเผื่อใครแบบว่าไม่ได้อยากฟัง โอเคหลังจากที่เราบ่นเสร็จแล้วก็ไปหาห้องกันเลยดีกว่าหาเจอแล้วเนี่ยจังหวะนี้นะฮะกดเลยดีกว่าครับอุ้ยก็หาเร็วอยู่นะก็ไม่ได้แย่นะ2 นาที <laughs> 2 นาทีเกือบ2 นาทีเวลาเกือบตีหนึ่งอย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยวบอกว่าจะไปเล่นอันนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> จะไปเล่นยูกิอนนะไม่เหรอเดี๋ยวเป็นซับ หาเรายังไงดีวะเนี่ยอุ้ย part หน้าดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมตัดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมตัดไปช่วงหน้าดีกว่านะฮะน่าจะอันนี้กว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโยนมันเกมเกินไปนะฮะนี่ มารอบนี้เดี๋ยวตั้งใจจองตัวก่อนไม่ได้ละเฮ้ยได้ปะนี่ ยูกิอนนะค้างนานมากบอกเลยจังหวะนี้ไม่ได้เล่นซะมั้งเฮ้ยเดี๋ยวจองได้แล้วจังหวะนี้ mid lane นะผมแต่ไม่รู้จะเล่นรอดหรือเปล่าจังหวะนี้ เฮ้ยแล้วตัวละครเราก็ถือว่าโอเคนะเฮียเป็น support ที่เป็น damage แล้วก็ carry ที่แบบว่าเป็น hard carry ว่ะเฮ้ยตัวเนี้ยฮาคุโร่มันเก่งนะฮะถ้าเกิดว่ามีของอ่ะส่วนป่าตัวนี้นี่ใครนินนี่ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นก็พิ้วเอาเรื่องนะฮะอาราสุเทนงูนี่ก็ถือว่าเขาเรียกไงนะแข็งแกร่งอยู่นะฮะตัวนี้ถือว่าถึกอ่ะยืนได้อยู่นะฮะเอ๊ะแต่ฝั่งตรงข้ามก็น่ากลัวว่ะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะใครไปบนนะเนี่ยอูบูเมะเหรอยูกิโดจิว่ะตัวนี้ผมว่าน่ากลัวแน่เลยตัวเนี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็น fighter damage ก็ค่อนข้างมีนะฮะแล้วก็ถึกด้วยแล้วก็แม่งดันทำซีซีต่างหากเวรกรรม <laughs> เป็นตัวละครโชตะตัวหนึ่งที่แม่งเก่งมากเลยตัวเนี้ย ยูกิโดจิว่ะเฮ้ยใครจะหมู่ใครจะจ่าว่าตอนนี้เอาลุตุกตุกโอ้โหมาถึงปุ๊บกระตุกเลย ไม่ได้แล้วขอความช่วยเหลือได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยนายเองเอ้าเดี๋ยวก่อนนะอูบูเมะมากลางครับผมเอ้ยแต่เขาอาจจะมาได้อยู่นะฮะเพราะว่าเขาเรียกไงตัวเขามี skill ไกลอยู่skill 2นะฮะไกลอยู่ แป๊บหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันเอานก <laughs> มันเอานกมาปาดผมอ่ะคุณปาดผมได้ยังไง skill 2เขาก็ cooldown ค่อนข้างเร็วนะฮะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโดนไปทีก็ค่อนข้างเจ็บอยู่ฮะเนี่ย เฮ้ยได้ first blood ฮะอุ้ยเลนล่าง เอาเหลืองเลยเอาเหลืองเอาเหลืองจังหวะเนี้ย เฮ้ยไอหมอนี่มันปารัวๆเลยเฮ้ย <laughs> จบอลหิมะเรายังมี cooldown ว่า skill นายมี cooldown หรือเปล่าตอดตอดตอดเดี๋ยว up skill stun ก่อนเลยฮะจังหวะนี้ไอหมอนี่มันเกินไปแล้วว่ะมันทำเกินไปแล้ว ไม่ได้ creep สวังคุบได้ creep อยู่เอ้ยทำอะไรอย่ามาปาดหน้าผมไม่ได้แล้วเขาทำตัวเหิมเกริมเกินไปแล้วเราจะต้องทำตัวเข้มมาใส่เขาบ้างแล้วฮะจังหวะนี้เราต้องทำตัวเป็นกาแฟฮะเอาแบบเข้มๆเลยนะ จังหวะเนี้ยแม่งไม่โดน ยังไง เฮ้อมันยังไงซิมันยังไงซิเฮ้อโอ้ย อย่าเพิ่งเดี๋ยว ไม่ได้เลยไม่ได้เลยหมอเนี่ยฮะ มันยังไงกันเชียว แม่งเอ้ยเจ็บ <laughs> เจ็บเราเจ็บกว่ามันเยอะเลยว่ะเฮ้ย skill cooldown ก็โคตรนานเดี๋ยวผมว่าป่าเขาไปเอาทาดุกิข้างบนนะไม่ใช่ทาดุกิเขามันชื่ออะไรนะ มันชื่อ มันไม่ได้ชื่อนี้มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมว่าป่าเขาน่าจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เพราะว่าเขาน่าจะพยายามมาเอาเราตอนนี้ต้องเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์เลน กดดันไว้ฮะเราเป็นตัวเวทเราต้องทำตัวหน้ายำเกรงเข้าไว้นะฮะช็อตนี้ยังไงวะ ยังไง โอ้โหได้ไปแล้วนะฮะ1 kill โอเคสำหรับตัวละครยูกิอนนะนะ skill ก็ค่อนข้างจะเขาเรียกไงเรียบง่ายนะฮะตัวนี้นะครับนะ skill 1ก็จะเป็น skill วางวง stun นะครับแต่ก็จะใช้เวลา delay นิดนึงนะกว่าเขาจะ stun นะฮะก็จะเป็นสะเก็ดน้ำแข็งร่วงลงมาแล้วจะค่อยๆระเบิด stun นะฮะนี่อย่างนี้แล้วก็ skill 2ก็จะเป็นปา snowball นะฮะกลิ้งไปกลิ้งหลุนๆไป skill 3เป็น skill ปล่อยคลื่นไอเย็นออกไปนะฮะทำให้ผลักศัตรูออกไปนะแล้วเมื่อกี้ใครมาวะเนี่ยเมื่อกี้ มัวแต่อธิบาย skill ไม่รู้ว่าเพื่อนเรามาเมื่อกี้ไม่มองไม่ทันด้วยซ้ำว่าใครป่าน่าจะมาช่วยเราเอา creep มั้งไม่รู้ <laughs> ส่วน skill ulti นะเป็น skill ปล่อยหอกน้ำแข็งนะปล่อยหอกน้ำแข็งออกมานะลงมาที่พื้นนะทำให้เกิดวง AOE ค่อนข้างกว้างนะฮะเป็น skill สร้างความเสียหายที่แบบว่าค่อนข้างจะสุดจะแรงนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าใครยืนอยู่ใน บ่อน้ำแข็ง ulti เรานะก็จะติด stun ด้วยนะเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคล้ายๆกับ ulti ของคิตตันไมเดนนะฮะคิตตันไมเดนใน DotA เลยฮะตัวนี้เฮ้ยมาแล้วว่าเมื่อกี้เขา warp กลับไปไหนอะ เฮ้ยมาว่าเพื่อน ฮะยังไงวะเฮ้ยผมน่าจะปล่อย ulti ไปก่อนวะอันเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะฮะพอ ulti ไปปุ๊บมันจะ ติดสถานะน้ำแข็งนิดนึงนะฮะเมื่อกี้เขาไม่ได้ ulti ด้วยนะ เขาน่าจะเก็บไว้ว่ะเขาน่าจะเก็บไว้ผลิตศึกเราว่ะหรือไม่เขาอาจจะรอป่านะฮะตอนนี้เขาดูล็อกแรกมากเลยอ่ะเป็นไปได้สูงสูงอย่างมากเลยแล้ว skill 1กับ skill 3เนี่ยไหนต้อง up นำวะเนี่ย <laughs> 1กับ3อันไหนมันต้อง up นำวะลองนำเนี่ย อุ้ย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  อ๋ออย่าไม่น่าตาย โอเคกลับบ้านก็ได้เมื่อกี้ผมดัน skill 3ตอนเขาอะไรนะตอนเขา ulti พอดีเฮ้ยตายโอ้โหเกือบไปแล้ว เฮ้ย น่าจะกลับเมื่อกี้ผมพอเดาได้แล้วแหละว่าป่าเขาจะต้องมา gank แน่ๆแต่ว่าคิดว่าแบบมีแฟดไงคิดว่าน่าจะพอแบบหนีได้อะไรอย่างงี้ฮาคุโร่เขาสลับเลนกับเลนบนตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเนี่ยเหมือนจะโดนกดเหรอเฮ้ยแต่ตัวเลนบนก็อยู่ได้นะเนี่ยอ๋อใช้วิธีเล่นแบบ RV ป่ะ แบบว่าป้อมล่างแตกเลนบนก็เลยสลับกันกับเลนล่างเงี้ยเหรอใช่ไหมถ้างั้น sup ก็ต้องไปอยู่ด้วย <laughs> ชิบหายแล้วฮาคุโร่เพื่อนอุ้ยเอารอดเฉยจังหวะนี้โอ้สุดยอดสุดเจ๋งเลยเพื่อน โอ้โหไม่ชอบตัวนี้เลยอะโมมิจิเนี่ย แล้วประเด็นคือแม่งมีตัวล้วงต้อง2ตัว <laughs> มีตัวอูบูเมะก็ล้วงโฮเนโอนะก็ล้วงโอ้โหเอ้ยเวรกรรมพระถังซัมจั๋งเอาเรื่องว่ะโอ้โหโอ้โหตายเลยฮะฮาคุโร่คือไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวยูกิโดจิเนี่ยคือแบบประชิดตัวได้นี่คือแบบตายแน่ๆ เพราะว่าซีซีเขาเยอะนะฮะซีซีเขาเยอะจริงเขาฟาดทีก็เป็นน้ำแข็งอะโคตรงงเลย เฮ้ยอย่ายุ่งกับเราเราไม่ให้นายง่ายๆหรอกนะเลนกลางของเราอ่ะเพื่อนเฮ้ยเพื่อนศัตรูหายว่ะอันนี้บอกก่อนเลยนะทำอะไรจะ skill 3มาดิจะ skill 3ตันเรามาดิเพื่อนใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยทำไมทำตัวล็อกแรกอย่างนั้นน่ะไม่ค่อยเชื่อใจเลย เอาโอ้โห วืดหมดเลย เหมือนทีมเขาจะเริ่ม gank กันแล้วว่ะอันเนี้ยเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้วเพราะว่าตัวละครเขาฝั่งเขานี่คือแบบเหมาะสำหรับการเดิน gank มากๆนะเหมาะสำหรับการไล่ฆ่าโคตรๆเฮ้ยแต่ว่าเราได้ป้อมว่ะเฮ้ยน้องปลาทองเล่นดีจัดเลยอะไม่งก ulti ด้วยนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากเฮ้ยสกอร์สูสีมากเลยว่ะตอนเนี้ยโคตรดูเดือด เดี๋ยวเราคอยช่วยแบบสนับสนุนก่อนว่ะเดี๋ยวให้โอรสุทิมโงเป็นตัวล่อก่อน มาแน่อันนี้ เฮ้ยตุกเฮ้ยอย่ากระตุกกระตุกตอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตอนบวกเลยเพื่อนอย่า โอ้โหเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้วาง skill ulti ทิ้งไว้แต่คือแบบเลื่อนไม่ออกโอ้โหเอ้ยกระตุกเฉยอะไรวะนี่เน็ตโอ้ทำไมกันอยากจะร้องไห้แล้วเมื่อกี้คือตอนเล่นเมื่อกี้ก็ไม่กระตุกเลยนะเออไม่กระตุกไม่ lag เลยฮะเมื่อกี้แต่คือทำไมตอนนี้กระตุก2รอบเลยกระตุกตั้งแต่ตอนออกตัวเลยเว้ยครับเฮ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ assist มาตัวหนึ่งผมไม่รู้จะต้องอัพอะไรนำมาตอนนี้นะแล้วระหว่าง skill 1กับ skill 3อ่ะผมอัพแบบสมดุลแล้วกันนะใช่ป่าวะอันไหนมันต้องอัพลองนำวะผมไม่เข้าใจผมไม่รู้เอา skill 1แล้วกันอ่ะเผื่อแบบทำให้แบบ delay น้ำแข็งมันเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้คิดไปเองป่าวะนี่ ไว้ตังเราที่4เลยเหรอตัวเวทที่ตังที่4เนี่ยเพื่อนมันของไม่ทันเขาหรอกนะ <laughs> มันของไม่ได้ทันเขาหรอกนะเพื่อนมันไม่ได้กินเลยตอนเนี้ยนะ เฮ้ยแต่อูบูเมะนี่มันแบบมันต้องจะเล่นผมอะเพื่อนเฮ้ยอูเมะเพื่อนหวัดดีอย่ามึงปล่อย skill ไกลได้กูก็มี skill ไกลกูอะฮะอย่านะมึงเฮ้ยน้องปลาทองเพื่อนใจเย็นแป๊บนึง เรียบร้อยต้องตายแล้วล่ะเออเรียบร้อยเอาน้องปลาทองเราไปกินอย่างนั้นเหรอเราก็จะกินนายเหมือนกันนกเพื่อน อย่างนี้ช็อตนี้เลยนะเอาชิบหายแล้วกูดิเงี้ยเออไม่จริงอย่าไม่เต้หุยรอดแบบรอดได้ไงก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวเราเอากลางก่อนฮะแป๊บนึงเฮ้ยเขาบวกกันอยู่ปะเนี่ย เหมือนจะบวกกันนะฮะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ชึบไปเพื่อนสวยงาม เฮ้ยได้ว่ะได้อะไรวะเนี่ยได้ assist อยู่แล้ว <laughs> ได้ assist อีกแล้วเนี่ยฮะ assist 3ตัวแล้วฮะจังหวะนี้แต่สกอร์แม่งโดยรวมแม่งเราถือว่าน้อยเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมันมียูกิโดจิมันอยู่ข้างหลังอะเพื่อนทำไงดีอะมันพยายามจะซวบซาบเราอะเพื่อนเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีแช่แข็งว่ะอันเนี้ยเรามีแช่แข็งอย่าไปยุ่งกับน้อง ทำไมในบรรดาตัวละครนายจะต้องมายุ่งกับน้องปลาทองเราด้วยเนี่ยฮะ เอาป้อมบอกเลยเอาป้อมครับอย่ายุ่งกับเรานะอย่ายุ่งกับเรานะกูสู้เด้อกูสู้เด้อกูสู้คนเด้อเออเนี้ยเฮ้ยฮาคุโระแม่งต้องเฮ้ยอย่ายุ่งกับเราอย่ายุ่งกะ เรา ไม่ได้ไม่ได้บอกเลยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จริงอันนี้ไม่ได้จริงอันนี้ไม่ได้จริงบอกเลยอย่ามายุ่งกับเราอย่ามายุ่งกับเราเออสวยสวยสวยเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้วสำเนียงเหน่อเลยจังหวะนี้โอ้ยแต่เขาเมื่อกี้เขาน่าจะบาดเจ็บสาหัสอยู่อันเนี้ยเอ้ยสวยมากเพื่อน ระหว่างที่เราเป็นตัวล่อเขาก็ไปเอาโอโรจิกันอย่างนั้นเหรอทีมเล่นกันอย่างดีฮะจังหวะนี้โคตรชอบอ่ะคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> คือฉันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะฉันเล่นสบายมากเลยอ่ะฉันแค่แบบวันๆก็อยู่แต่เลนกลางเคลียร์ creep แล้วก็อยู่แต่เลนกลางแล้วก็เคลียร์ creep แล้วก็วันๆก็ทำอยู่แค่นั้นในชีวิต ไอ้ยูกิโดจินี่มันเกินไปแล้วฮะเพื่อนยังไงยังไงเชียวฮะ ยังไง ทำไมผมลาก ulti ไม่ค่อยไปวะไม่ค่อยชอบเลยอันเนี้ยเอาแล้วได้ kill วะจังหวะเนี้ย เฮ้ย ต้องนับถือในความสามารถของทีมเลยนะฮะตานี้ บอกตรงโอ้โหเอา MVP ไปเลยฮะอย่างนี้เล่นดีโคตรๆคนนี้บอกเลยนะเนี่ยไอ้หมอเนี่ยเล่นดีจัดเลยอะแต่โดยรวมเขามากันหมดเลยเหรอ <laughs> เข้ามากัน3คนเลยเหรอ เฮ้ยแต่โอเทนงูนี่เล่นดีจริงไม่ใช่มันชื่ออะไรนะคาราสุคาราสุเทนงูอะตัวคาราสุเทนงูเล่นดีมากเลยฮะ เล่นดีจริงตัวเนี้ยก็จบไปแล้วนะสำหรับตัวละครยูกิอนนะนะฮะสำหรับ part นี้นะครับโอเคครับผมเรามาดูทางด้านของประวัติตัวละครตัวนี้แล้วก็ภาพรวมโดยรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะภาพรวมโดยรวมคืออะไรโอเคเรามาดูทางด้านของ skin แรกกันก่อนแล้วกันนะนี่ก็เป็น skin original เขานะเป็น skin แรกเลยนะเป็นร่างจริงเขานะแล้วนี่ก็เป็น skin ย้อมสีนะชมพูมาเชียวนะส่วนอันนี้ก็เป็น skin EVO นะโดยส่วนตัวผมว่า skin EVO มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็เป็น skin อันนี้น่าจะเป็น skin ที่เก็บไอ้ใบม่วงๆอ่ะ <laughs> น่าจะใช่น่าจะเก็บไอ้ใบม่วงๆมาแลกนะฮะสำหรับ skin นี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น skin จะเรียกว่าเป็น skin ultimate ได้ไหมนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น skin เอ้ย skin นี้ก็สวยนะเนี่ยถือว่ามันจะดูเหมือน skin ย้อมสีของ skin หนึ่ง skin แรกก็เถอะแต่คือแบบเฮ้ยชอบว่ะชอบโทนสีนี้สีขาวนะครับแล้วก็ผ้าข้างในเป็นสีแดงเฮ้ยสวยสวยนี่สวยนะฮะส่วนอันนี้เป็น skin วาเลนไทน์นะครับผม อันนี้เป็น skin ฤดูกาลนะเป็น skin S13 นะครับนะซึ่งผมน่าจะ ไม่ได้มาเล่นเล่นไม่ทันเอ้ยแต่ skin S13 นี่เหมือนอันนี้เลยเหมือน skin เหมือนร่างของตัวอิซายะเลยตัวเนี้ย นะครับคล้ายๆคล้ายๆตัวนี้คล้ายๆอันนี้ก็เป็น skin ฤดู <laughs> อันนี้เป็น skin ย้อมสีสีชมพูจาก skin ฤดูกาลอีกทีหนึ่งนะเป็น skin ของ Battle Pass นะ skin นี้โอเคเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราจิ้มตัวละครตัวนี้นะน้องเขาจะทำท่าทาง reaction ยังไงกันบ้างนะจิ้มหัวเลยจิ้มได้
誤解しないで。
มันจิ้มได้กี่มันมีท่าอะไรบ้างเนี่ยผมจำไม่ได้ไม่รู้
11月9日、雪。
อันนี้ใช่ท่าพิเศษไหมอ่ะ
愛って
นี่น่าจะมีสี่ท่านะครับเนี่ยหน้านี้ท่านี้น่าจะเป็นท่าพิเศษ
暖かいの。
มั้งโอเคครับผมมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ MVP นะครับน้องเขาจะโชว์ท่าทางยังไงกันบ้างนะครับ กดเลย ถือว่าสวยเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับนะสมแล้วที่เป็นผีญี่ปุ่น <laughs> ไม่ใช่ สมแล้วที่เป็นภูตหิมะนะฮะสวยมากตัวนี้นะครับโอเคครับผมมาดูกันว่าประวัติตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาเป็นวันเทศกาลเลย <laughs> อะไรวะนี่ทำไมมันเป็นตั้งเป็นวันเป็นเดือนเงี้ยเราไม่รู้เหมือนกันฮะนี้แต่ว่าไม่ยาวเท่าไหร่นะครับโอเคน่าจะอ่านง่ายอยู่โอเคไปอ่านกันเลยดีกว่านะสำหรับประวัติของตัวละครยูกิอนนะนะครับ 23 กันยายน หิมะตก หิมะในทุ่งหิมะไม่มีวันหยุดตก วันนี้ก็เช่นกัน พรุ่งนี้ก็ด้วย ทว่าวันนี้ข้าพบมนุษย์ผอมแห้งในทุ่งหิมะคนหนึ่ง เขาก้าวทีละก้าว ทีละก้าวไปข้างหน้า สุดท้ายก็ล้มลงท่ามกลางผืนหิมะอันเวิ้งว้าง ทำไมถึงมาอยู่ในวันที่หิมะตกเช่นนี้กันล่ะ เขาจะไปทุ่งหิมะอย่างนั้นเหรอ ข้าอดไม่ได้ที่จะสงสัยเขา วันที่ 25 กันยายน หิมะตก วันนี้คนคนนั้นตื่นแล้ว แต่ก็ไม่นับว่าตื่นเต็มที่หรอกนะ เขาแค่ลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากเท่านั้น เขานอนอยู่ท่ามกลางผืนหิมะ ที่ไม่คาดคิดก็คือ ตอนที่เขาเห็นหน้าข้า หาได้หวาดกลัวไม่ ขอถามเจ้าหน่อยได้ไหม เจ้ารู้ไหมว่าที่ไหนมีดอกปทุมหิมะกัน จู่ๆเขาก็ถามข้าเช่นนี้ ข้าเลยตอบเขา ข้าสงสัยว่าเขาคิดจะทำอะไร จึงไปกับเขาด้วย ข้าไม่ได้โกหกหรอกนะ ข้าเพียงแค่สงสัยเท่านั้น วันที่ 16 กันยายน หิมะตก มนุษย์ช่างอ่อนแอเสียจริง หากข้าไม่ได้ตามเขามาด้วย ไม่ได้เรียกลมเรียกหิมะเปิดทางให้เขาแล้วก็ เขาไม่มีทางมาถึงที่นี่เด็ดขาด แต่ว่าน่าเสียดาย ข้าทำให้เขาได้เพียงเท่านี้ ความเจ็บป่วยของเขา ข้าไม่สามารถรักษาได้ วันที่ 27 กันยายน หิมะตก เขาคงใกล้ตายแล้วล่ะ วันที่ 18 กันยายน หิมะตก เขาใกล้ตายแล้ว แต่ยังยืนยันจะไปเก็บดอกปทุมหิมะ หากเขาตาย ยอดเขาหิมะนี้จะไม่สะอาดอีกต่อไป หรือว่าข้าจะฝังเขาไว้ที่อื่นดี วันที่ 29 กันยายน หิมะตก เขาสิ้นใจแล้วจริงๆ แต่เขาไม่ให้ข้าฝังเขาที่อื่น เพียงแต่ขอให้ข้านำดอกปทุมหิมะบนยอดเขาหิมะไปวางไว้ที่หน้าหลุมศพภรรยาของเขา เพื่อคำสัญญาไร้สาระเนี่ยนะ เขายอมจ่ายด้วยชีวิตของเขาเองเลยเหรอ ข้าไม่รู้สึกถึงความอบอุ่นเลย แต่ดอกปทุมหิมะที่ผู้ชายคนนี้มอบให้ กลับทำให้มือของข้ารู้สึกราวกับโดนแผดเผา แม้แต่ใจของข้าก็ยังละลาย ทำไมมนุษย์ถึงชอบความรู้สึกนี้กันนะ โอเคฮะก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับเกม onmyoji arena นะครับใน part ที่27 นะครับนะสำหรับตัวละครยูกิอนนะนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็กดแชร์นะครับมีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพจมีชื่อโอไฮโอนะครับพิมพ์ตามชื่อช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจโอไวก็ได้นะครับขึ้นเหมือนกันนะครับนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับแล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
溺れ揺れ清めに酔い一人今宵もにじむ月を見上げてる。焦がれ。